สวัสดีครับ <coughs> วันนี้อยู่กับผม Ferostear Channel นะครับ วันนี้อยู่ในหัวข้อหุ้นมีหลายประเภท มีอะไรบ้าง แล้วผมก็จะอธิบายหุ้นชนิดต่างๆด้วยนะครับ ก็คืออธิบายมันพื้นฐานไปก่อนอีกรอบหนึ่ง ก็ใครที่อยากดูคลิปเกี่ยวกับการลงทุนหุ้นหรืออะไรเงี้ย ก็สามารถเข้าไปดูใน playlist ได้นะครับ แต่ผมจะเลือก เอ่อ ผมจะสร้าง playlist แยกเอาไว้ให้ แยกจากเกมนะครับ แล้วก็เรามาฟังกันต่อเลยดีกว่า อ่า หุ้นน่ะมีหลายประเภทนะครับ มีอะไรบ้างด้วย ก่อนอื่นอธิบายง่ายๆ ก็คือคลิปแรกล่าสุดที่ผมอธิบายไปก็คือมีหุ้นปกติก็คือแบบหุ้นหลักก็คือหุ้นที่ไม่มีวันหมดอายุ สามารถถือยาวได้เลย แบบจะถือไปจนแบบหุ้นตัวนั้นแม่งเจ๊งอ่ะก็ได้ แล้วก็สอง D derivative ดี ดับเบิลยู เอ้ย warrant ไม่ใช่ ดี ดับเบิลยู แล้วก็เรียกย่อๆว่า ดี ดับเบิลยู นะครับ ต่อมาแบบที่สาม warrant แบบที่สี่ ที เฟก อ่ะ ทีนี้ผมขอมาอธิบายตัวในตัวพวกมันหน่อยแล้วกัน หนึ่งครับ หุ้นปกติก็คือหุ้นที่เมื่อเราซื้ออ่ะ เราจะมีสิทธิ์ออกเสียงในกิจการนั้นๆครับ ก็อารมณ์เหมือนแบบเป็นหุ้นส่วนบริษัทอ่ะ อยากเสนอให้บริษัทเนี้ยพัฒนาแบบนี้ มีข้อแก้ไขแบบนี้ แต่ถามว่าสิทธิ์ที่เราออกเสียงนั้นก็มีได้แค่ตามจำนวนหุ้นที่เรา เอ่อ อะไรนะ ตามที่เราอ่ะถือ ซึ่งถ้าไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ มันไม่มีผลอะไรอยู่แล้วนั่นเอง ผมก็เลยคิดว่าส่วนนี้ไม่มีใครสนใจหรอก ในการที่คนมาเล่นหุ้นเนี่ย ก็ต้องการเป็นการได้รับสิทธิ์เงินปันผลเนี่ย ได้รับเงินปันผล แล้วก็อาจจะเป็นการเก็งกำไรหุ้นที่ซื้อแบบซื้อถูกไปขายแพง ไปขายแพงกว่าอะไรประมาณเนี้ย แบบที่สอง ก็คือ ดี ดับเบิลยู หรือเรียกยาวๆว่า Derivative Warrant แต่ใครก็เรียก ดี ดับเบิลยู อ่ะ มันง่าย โดย ดี ดับเบิลยู อ่ะ มันจะเป็นเหมือนหุ้นชนิดหนึ่ง ตีง่ายเหมือนหุ้นชนิดหนึ่งที่ผมเขียนไว้ก็คือเหมือนหุ้นพิเศษที่มีบริษัทหุ้นบางที่มีบริษัทหุ้นอ่ะออกมาเป็นมีหุ้นบางตัวเท่านั้นที่จะออก ดี ดับเบิลยู มา ซึ่ง ดี ดับเบิลยู อ่ะจะเป็นตัวช่วยในการเพิ่มอัตราทดในการกำไร แล้วก็ทดขาดทุนของเราด้วย ก็คือทำให้เราสามารถทำกำไรจากหุ้นตัวนั้นอ่ะได้มากขึ้น แต่ความเสี่ยงของเราก็มากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าเราก็อาจจะขาดทุนมากขึ้นนั่นเอง ถ้าเกิดเราไม่ไม่เก่งพอ ไม่แม่นอ่ะ ที่แบบว่าตัวนี้แม่งขึ้นเว้ย ตัวนี้แม่งลงเว้ย แล้วก็ ดี ดับเบิลยู นะครับ มันจะมีสิ่งที่เรียกว่าการซึมลงนะครับ ทุกวันในทุกๆวัน ดี ดับเบิลยู จะมีราคาซึมลงทีละนิดทีละหน่อย เช่น พูดง่ายๆว่า ประมาณสมมุติตอนนี้วันวันนี้วันนี้นะครับ ดี ดับเบิลยู อยู่ที่ ห้าสิบ บาท เอาแบบ วันนี้กับอีกสี่วันข้างหน้า ราคาหุ้นแม่ ราคาหุ้นหลักของมันอะราคาเท่าเดิมนะครับ วันนี้ ดี ดับเบิลยู อยู่ที่ ห้าสิบ สตางค์ อีกสี่วันข้างหน้า ราคาหุ้นแม่เท่าเดิมไม่ไปไหนขึ้นขึ้นลงลงอยู่เท่าเดิม ดี ดับเบิลยู จะเหลือสมมุตินะ จะเหลืออยู่ สี่สิบหก สี่สิบสี่ อะไรประมาณนี้แบบ สี่สิบเจ็ด คือมันจะลดลงเรื่อยๆ มันจะไม่เพิ่มขึ้น เข้าใจปะอารมณ์แบบ คือปล่อยไว้เฉยๆอะปล่อยได้ แต่ราคามันจะลดลงเรื่อยๆ ถ้าเกิดราคาของแม่มันไม่วิ่งสูงขึ้นอะ หรือถ้าเราแทงลง ถ้าราคาแม่ไม่ต่ำลง มันก็จะซึมซึมลง ซึมตังเราหายไปเรื่อยๆ หายไปเรื่อยๆ นั่นคือความเสี่ยงของ ดี ดับเบิลยู แต่ว่ากำไรของมันค่อนข้างสูงนั่นเอง โดย ดี ดับเบิลยู สามารถ ทำให้เราทำเงินได้แม้ในหุ้นตัวนั้นอาจจะเป็นขาลงนะครับ แต่ว่าอยู่ที่ว่าบริมีบริษัทออกมาหรือเปล่า มันจะมีเป็นตัว C กับตัว P ครับ ก็คือ call กับ put call ก็คือแทงว่าหุ้นตัวนี้จะขึ้น put ก็คือแทงว่าตัวนี้จะลง ซึ่ง มันก็จะมีบางบริษัทบางหุ้นบางตัวเท่านั้นที่อาจจะมีแค่การแทง call อาจจะไม่มีการแทง put ก็คือแทงให้มันลงอาจจะไม่มี ก็อยู่ที่ว่ามีบริษัทนั้นออก ดี ดับเบิลยู มาหรือเปล่า ต่อมา warrant นะครับ warrant คืออะไร warrant คือใบสำสำคัญแสดงสิทธิ์ถือหุ้นนะครับ สามารถนำสิทธิ์เนี้ยที่แบบเราถือ warrant เนี่ยไปซื้อหุ้นแม่ได้ครับในราคาสิทธิ์ เช่นแบบเรามี warrant หนึ่ง ร้อย warrant อ่ะสมมติเรามี warrant ใช่ไหม หนึ่งอัตราหนึ่งต่อหนึ่ง ราคาใช้สิทธิ์ก็คือแบบเหมือน warrant เนี่ยราคาสองบาท ราคาใช้สิทธิ์คือเจ็ดบาท เท่ากับว่าถ้าเราจะไปซื้อหุ้นแม่เราจะได้ในราคาเก้าบาท ก็คือสองบาทบวกเก้าบาท เอ้ยบวกสองบาทบวกเจ็ดบาทเป็นเก้าบาทนะครับ ต่อมา ทีเฟก ทีเฟกคือสัญญาซื้อขายล่วงหน้า พูดแบบ ง่ายๆก็คือการซื้อขายทิศทางของหุ้นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตว่าจะขึ้นหรือลง เป็นการเหมือนแทง <laughs> แทงขึ้นแทงลง แต่ว่ามันไม่ได้เหมือนการพนันนะครับ เล่นหุ้นส่วนใหญ่มันเป็น อารมณ์เหมือนไม่ใช่ปลาใหญ่กินปลาเล็กด้วยนะ คนเก่ง กินคนไม่เก่ง เพราะว่าถึงตังน้อยแต่เราเก่งเราได้กินตังคนที่เก่ง คนที่เก่งน้อยกว่าได้นะครับ ตามหลักทรัพย์ที่มาที่นำมาอ้างอิง เออ ตามหลักทรัพย์ที่นำมาอ้างอิง ตามหลักทรัพย์ที่ตามหลักทรัพย์ที่นำมาอ้างอิงคืออะไร ก็คือแบบส่วนใหญ่ เขาจะอิงเซ็ตห้าสิบกันซะส่วนใหญ่ แต่ว่ารายตัวก็มีนะครับ เช่นแบบหุ้นใหญ่ๆ อย่างพวก ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะ ผมขอยกตัวอย่างสมมติสมมตินะ เป็นปตท เป็นบ้านปู บ้านปูก็อารมณ์แบบเหมือนโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่อะไรประมาณนี้แบบมีหลายแห่ง มีต่างประเทศด้วยอะไรแบบด้วยประมาณนี้เขาก็อาจจะมีเป็นทีเฟกไว้ให้ชาวต่างชาติเล่นด้วยได้เหมือนกัน แล้วคนไทยก็เล่นได้อะไรประมาณนี้ แล้วก็ ที เฟก จะคล้ายๆ ดี ดับเบิลยู ครับ มีทั้งขึ้นและลง แม้ตลาดมันเป็นขาลงเราก็สามารถทำเงินได้ นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวผมจะอธิบายเพิ่มเติมอ่ะแต่ละประเภทอีกทีเกี่ยวกับพวก ดี ดับเบิลยู Warrant แล้วก็ ที เฟก นะครับ หุ้นธรรมดาด้วย เดี๋ยวก็อธิบายด้วยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวเจาะลึกไปอีกทีหนึ่ง แต่วันนี้ก็คือ โอเค ขอคร่าวๆก่อนว่า เออ เนี่ย หุ้นน่ะ มันมีสี่ประเภทนะ คร่าวๆมีเป็นยังไงบ้าง เนื้อหาช่วงแรกๆก็จะคล้ายๆ จะซ้ำๆกันก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเจาะเจาะลงไปอีกทีหนึ่ง โอเค วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ